อ่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ เราสั่งซีฟู้ดมานะคะ เป็น mix ซีฟู้ดจานใหญ่เลย ส่วนอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเราทำเองค่ะ แล้วก็หอยนางรม
เราไม่มีหอมเจียวเนาะ
อืมหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีขนมปังด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนกุ้งตัว ใหญ่เท่ามือเลย ไม่ทัน อ่ะป้าปาอามนะคะอ่ะอ่ะอาม อร่อยป้าปากินเผ็ดไม่ได้นะคะอ่ะน้องอ่านอ้ามหน่อยสิคะ
ป้าปากินเผ็ดไม่ได้
โอ้โห แซ่บไหมคะ
อืม
นัวเวอร์นัววังมากเลยนะคะอ้ำแซ่บมากค่ะ ดูน้ำจิ้มเรานะเด็ดสุดๆนะจ๊ะดู ซีฟู้ด อ่าซีฟู้ดสเปนปะทะน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยครับ
หอยจะหอย
หอยหอยหอย
โอ้โหอาหารซีฟู้ด
อ่ะแล้วก็ซีฟู้ดไทยนะคะ
ตอนนี้รอหอยหลอดอยู่หอยหลอด
อุ้ยเลยนะอาศัยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็ขูดๆนิดนึง
พี่ดูด้วยนะมันมีไอ้นี่ไหม
อืม
ยิ้มหน่อยค่ะพี่คนสวย
โอ้ยแบบว่าใจจดใจจ่อมากเลย อยากจะกินรอไม่ไหวแล้ว
จัดไปแล้ว
น้ำยาใหญ่นะครับอ่ะนะครับ
ระวังเผ็ดนะระวังเผ็ดนะ
หนึ่งสองสาม
อือ
อืม ขอต้นน้ำก่อนอืมอร่อยเลย
อืม
อืมอ่ะ อืม
สุดยอด
อือซีฟู้ดแซ่บๆเด้อซีฟู้ดไทยไอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดไทยปะทะ
รอหอยหลอดรอหอยหลอด
อร่อยก็จะมา อ่านะคะ หนึ่งสองสาม
อืม ยั่วมาก ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ เอ้ยตัวใหญ่นะคะ
ใหญ่เวอร์วางมากเลยนะคะ
เขามองแล้วเขาก็ยิ้ม
นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู
อีเจ๊พวกนี้มันอะไรนักหนาวะ
กินให้ดู ดูนี่นี่ดูแบบใหญ่มากอ่ะ
โอ้มีน้ำจิ้มพกพามาด้วยสบายเลย
น้ำจิ้มมานะคะ น้ำจิ้มก็มา อ่ะนะ เอาจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยอ่ะจิ้มจิ้ม จิ้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เข้าปากนะคะหนึ่งสองสาม
หน้าเจ้าเฟิร์มมากเลย
อืม
หน้าเจ้าอินมาก
อร่อยมาก
มันมีไอ้นั่นด้วยนะมันมีมันด้วยอะตอนที่อาแกะหัวมัน
เข้ากันอ่ะ คือมันแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราเข้าสุดยอด
ใช่
อืม
จัดไปเลยค่ะ
อืม
นี่ให้ดูให้ดู
อืมอร่อยมากเลย
หอยเชลล์ค่ะ
อ้ำอ้ำเลย
ยังเดี๋ยวต้องเจอน้ำจิ้ม
อ้ำ
น้ำจิ้มไทยก่อนนี่
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
อืมนี่นะคะ นี่นะคะ ดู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 
ขาดไม่ได้ค่ะอันนี้
ขาดไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ปาก อุ้ยเป็นตาแซ่บนะหนึ่งสองสามอุ้ยเขี่ยได้ไหมเนี่ย
ทั้งสองเลยเหรอพี่
เอาสองอันเลย
สองนะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
เอาเลยอ้ำ
อือหือ
ไม่หมดใหญ่แบบอืม อร่อยมากเลยอ่ะอืม อันนี้หอยเชลล์เมื่อกี้กุ้งนะอ่ะคราวนี้
แดดแดดสองหน้าแล้วมันดูแจ่มดีอ่ะ
อืมหนึ่งสองสาม อืม
ฟินมากเลยค่ะ วันนี้มีความสุขมากค่ะ
ค่ะเพราะป้าไม่จิ้ม
อาป้า ไม่จิ้ม
ป้าไม่จิ้มค่ะ
น้ำมันอย่างเดียว เอ้ยมะนาวอย่างเดียว
ไอ้มะนาวค่ะ
<laughs> พูดก็พูดไม่ถูก
มากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
อืม
อันนี้แซลมอนสดๆนะคะ เราไม่กินกับวาซาบิ
จะจิ้ม
เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานี่
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อ่ะจิ้ม จิ้ม จิ้ม
นี่ อันอันนี้ลูก
นี่หนูยังไม่ได้
เอาไอ้ตัวใหญ่
จ้ะกินไปเลย
ตัวใหญ่อะ
อ้าม
ป้ากินไปเลย
ทิ้ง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  แล้วก็ อืม
<laughs>
ฟิงเกอร์เนี่ย
มา ก็แล้วก็
อันนี้
ฟิงเกอร์
ตัวใหญ่นะคะดูนิ้วดูนิ้ว
ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
ดูนิ้ว
ใหญ่เท่าหน้าฉันเลยอะ
ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
นะคะ
ฟิงเกอร์เนี่ย
ปึ๊บ บินมากแล้วจ้า อันเนี้ยอร่อย หัวมัน
ของโปรด มันดูดิ ดูมันมันดิ
อืม
มันมันอ่ะสุดยอด
มันนะคะ มันหัวมันนะ
สุดยอดเลยเนื้อมันแน่นดีอ่ะ
เนื้อแน่น
เนื้อหวาน
หวานหวานเวอร์วัง หัวเราไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวหัวเราจะกินทีหลังนะคะ
หัวจู
ของเรา
อันนี้เป็นของเรานะคะอันนี้จิ้มนะคะ จิ้ม
อ้าวไปไปมาคนละตัวพอดีเนี่ย
อ้ามขาเขินเราก็ไม่ทิ้งนะคะ
หนึ่งตัว อ่ะ
<laughs> ใช่ จัดไปเลย
ขา
สองตัวของหนูไป
อ่ะมีมีสองไซส์นะมีสองไซส์
ไปสองไป
อันนี้เป็นกุ้ง
อ่ะนะคะ
อันนี้ของป้าโอเค
ลาย
อ่ะหนึ่งสองสาม อืม
แซ่บเวอร์
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง
พูดไม่ได้จะปาก
<laughs> เนื้อใหญ่ เนื้อใหญ่
อืม มันใหญ่มากอืมบอกเลยว่าเนื้อหวาน
ตัวแดงๆเนี่ยอร่อยนะเก่งตัวเนี่ย
เนื้อหวาน
หวาน แน่นด้วย
แล้วก็แน่น
อืม
แล้วยิ่งได้น้ำจิ้มซีฟู้ดไทยนะ
เนี่ย
ต้องกินอย่างนี้ นี่อืม
โหโรแมนติกมากฟินสุดยอด
อืมหนึ่งสองสาม อืม
<laughs>